ว้าวว้าวว้าวให้คนสังเวียนน่ะเนี่ยเบอร์ยังเนี่ย เบอร์เจ็ดหาเงินไปซื้อข้าวนะวันนี้หมุนโต๊ะหมุนโต๊ะเนี่ยเอาเบอร์เจ็ดเด้อ
โอ้ยเป็นบ่ ต่อเบอร์สิบ
เด้อ
ทุกคน
สบายดี Khamseng มาหน้าเด้อเบอร์สิบเบอร์สิบ
หมดเวลาหมดเวลา สิบเอ็ดสิบเอ็ด
พอแล้ว
ตาพี่น้องตอนนี้ก็
มาหาเสียงของบอยโทรศัพท์ไปไว้วะ
เข้าสู่การโหวตคะแนนเนาะ
บ่นะจะพ่อหาเสียงนะ
การโหวตคะแนน
อย่าพาวนะทุกคนต้องมาแล้วใจเย็นแม่
ขอเสียงนี่บ้าก่อยนี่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 
มาขอเสียงเลยอย่า
บ่ได้บ่ได้ได้บิ๊กบิ๊ก
มาโปรโมทนะ
อ่ะก้อยเฮ็ดอยู่บ่ได้เลยมาหาเสียงก่อนเลย
คือแบบว่าอันเบิ่งอีหยังก็
มาหาเสียงก่อน
ปรับสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตลก เวทีนี่พี่น้อง
ปรับเท้าที่หนึ่ง จะใต้อีกหน่อยอีกได้เลย เห็นไหมจะใต้อีกหน่อยอีกได้เลย
ว่าโทรศัพท์มันอยู่ไหนวะ
เออ
โทรศัพท์โยกก็ได้
ให้มันชน
โยกยืนเบิ่งไลน์นั่นนี่แน่เดี๋ยวสิถ่ายตัวแน่นี่แน่
นอนแล้ว
หาบิ๊กที่หาบิ๊กกับที่
ขอทานบางคนก็กินดีอยู่ดีนะ
รถให้เบอร์เลย ธรรมดานี่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว ธรรมดาต้องมานะให้เขาเบิ่งเบอร์ก่อนว่าไปเบอร์ใดเบอร์ใด
นะคอยสิประกาศเองนะ
อ๋อ
สิประกาศเอง
โอเคโอเค เอาละท่านเนาะ ขอทานทุกคนเด้อ ขอทานแต่ละคนไปยืนเรียงแถวกันมา
กระเป๋าวัดกูจะไปหา กระท่อมมามา
ขอทานแต่ละคนไปยืนเรียงแถวกันก่อน
เขาพายกระเป๋าวัดได้เลย
บ่
บอกเป็นยังมาหาเสียงไม่ได้แล้วออกมา
เอาลืมใส่หน้าปก
เห็นเอา อามา
สบายดีสี่ร้อย
เดินเดินเดินนะ ไปที่เป็น
แมน
นักแข่ง
ลืมลืมใส่หน้าปก
ยืนเรียงแถวมาในห้องน้ำบุญ
ฮัลโหล
อ้าวกูใส่กระซ่าที่เราข่อยอย่าง
เออ บ่อันนี้ว่าซื้อว่าซอยมันซื้อเลย
เจ้าก็เจ้าสองคนก็มาวนกันนะ
บ่ ว่าซอยแต่งซื้อเลย
โอ้ตาย บัดนี้เจ๊ขาจะลงที่ดูด
ออกออกออกล้างกล้องก่อน
เจ๊บัดนี้เรื่องข้าบัดนี้มาใส่กระซ่าเพื่อข้ากูเลยโอ้
ออกกันที่ออกกันที่วะ
ออกมานะอย่าพ่อมาขอเสียงนี่แหละ
ปักเป้าเลยปักเป้าเลย
โอ้ยได้แล้ว มาก่อนมาก่อน
ปักเป้าเลย
จะไม่ลูกจะไปใส่กระซ่าเพื่อข่อยเนาะ
พอเลย หนึ่งล้านเจ็ด ตบมือตบมือ
มีออกหวยหวยเบอร์ใหญ่เลยออกหวยเบอร์ใหญ่
มักไปให้โหวตเบอร์นั่นเด้อทุกคนเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโหวตคอยสิท่าเปิดโหวตบาดเดียวอย่าเฝ้าพิมพ์เด้อทุกคนจนกว่าคอยสิบอกว่าโหวตแหละทุกคนต้องโหวต อันนี้คือเขาสิมาโซโต้ก่อนหลังจากโซโต้แล้วให้ทุกคนไปยืนเรียง
แบบนางงาม
หลังจากยืนเรียงแล้วคอยสิเปิดโหวตวันนี้ เอาเรียงแถวก่อน เรียงแถวมาเด้อ
ทั้งหมดหนึ่งแถวตั้ง
เรียงแถวออกมาตั้งคนไปสอง
เอา
มีอีกหัวหนึ่งวะ
เอาหนึ่งแถวตั้ง
แถว
เด้อ
อาจจะเป็นคนบอกสิจด
เอาเลยที่หนึ่งไปแล้ว
นะเบิ่งนี่นะ
โอเค
เออเอาเบิ่งเด้อ
หมายเลขมันอยู่ไหนเลย
ได้แล้วเพลงเพลง
อ๋อมี
เออจะสิเบิ่งไหมเลขน้อยเบอร์ไหนเลขเลขสอง
ไปต้นไปต้น ไปต้นไป
มามามาผู้แข่งขันมีสิทธิ์จับไป
เม่นต้นจะไปต้นเนี่ย
วางยากันแล้ว
ยังขอทานไม่ตกอยู่เว้ย
เจ๊เจ๊เอาต้นเจ๊เอาต้น
เป็นขอทานที่ผมขอต้นเป็นของพี่น้อง
เรียนแถวดีๆนี่แหละโอ้ย เดี๋ยวให้ออกก่อนเรียนออกมาเลย
ไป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 
เจ๊เจ๊เจ๊
เรียนมาเรียนมีกล้องเรียนเรียนมาเลยเออเอา เรียนเรียน
วันเดิมยังอันนี้ในน้ำโตยังไม่ได้เปิดโห
อันนี้แนะนำโต้หลังจากยืนแล้วก็มายืนอย่างนี้เด้อ เรียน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 กัน เรียนกันเลยค่ะสิเริ่มให้ทุกคนโหวตอันนี้ก็ฟ้าโหวตเด้อ หลังจากออกมาประกาศในกระบอกเพลงเด้อโหวตเบอร์ใดเบอร์ใดก็ว่ากันไปเอา
ขึ้นพัน
เด้อเด้อเรียนแถว เอาให้ต่อมาก่อนเด้อทุกคนทุกคนอีกคนคอยกันเด้อว่าผู้ใดก็สามารถโหวตได้เด้อทุกคน ใครก็สามารถ
บรรยากาศในงานพี่น้องมวนเลย
ถ้าใคร
ปวดมวนเลย
เนื่องจากปล่อยไว้หนึ่งล้านกีบ อย่าเข้าแย่มาดิ เอาเอาให้ออกมาก่อน
ว่าจนเจ็บท้องเลยคลิปนี้
เบอร์เบอร์เบอร์ เอาเป็นเบอร์เป็นเบอร์เบอร์สอง
เบอร์เบอร์เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองได้ทุกคน
ไปเบอร์สองไป
อ้าว
มีแปด เปิดแปด
เบอร์ใดก็มาไป
เบอร์สองเด้อเสียเด้อ เพราะว่า ว่ามาแต่มือของเสือเนาะเพราะว่า ว่ากับมือสังกะสีเนาะ
เบอร์หนึ่งพี่น้องอันนี้เบอร์หนึ่ง
เบอร์สองเนาะเบอร์เบอร์สองเลย
อย่าพาโหวตได้ทุกคนเด้อ
เบอร์ที่นี่เบอร์สอง
เออเบอร์สองไปไปยืนพอ
เบอร์สามกูมี
เออไปโหวตรถ
เบอร์บอกให้
อย่าพาโหวตได้ทุกคนไม่ได้จื้อไว้ ไม่ได้ทุกคนจดไว้คือบ่น้อยเอาเบอร์สอง
เบอร์สองไปแล้ว เบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สาม
เบอร์สามขอเสียงหน่อยเถอะเอา
เออ
คะแนน
บอกไม่กันเลยบ่
เอาได้ใส่ไหมเอา
คนหนึ่งบ่มี
บ่ใส่ไหมบ่ใส่ไหมก็ได้เนาะเอา
คำสีเบอร์สาม
นี่แหละทุกคนเอ้ยเขาสิกินกับบ่มีนะนี่
บ่ไม่ดอก
เขาสิกินกับบ่มีเนี่ยขอเขาบุกเขาเบื่อกันเด้อเบอร์สามพี่น้องเอ้ย
อย่าเฝ้า
เบอร์สาม
อย่าเฝ้าบ่ท่านเริ่มโหวตเด้อทุกคนเด้อ
หมดเด้อหมดแล้วดิ หมดมาเลยเบอร์สาม
ยังยังยัง
มึงบ้าบ่สู้เขาจะเช่าที่เขามึงก็ได้ก้อนตัว
อย่าเฝ้าโหวตทุกคน
ยังบ่นับ
บ่เฝ้าโหวตบ่เฝ้าโหวต
ให้เบิ่งก่อน
ให้เบิ่งก่อน
ครบคน
ไม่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 
เอาเลยมึงแนะนำเลยแนะนำเอาออกไปหมด ออกออกออก
นั่นเราจบเลย
หมดแล้วให้สามปี
อย่าเฝ้าโหวตอย่าเฝ้าโหวต
อ่า listen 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 stop listen
ว่าเขาทานหรอกเขาทาน
และทุกคนเอ้ยเขา สิกินบ่มีเด้อมื้อนี้นะ
เบอร์ไหนก็บอกไป
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สามเด้อคันว่าอันนั้นโบสให้เด้อพอ เงินรางวัลหนึ่งล้านกีบนี่ก็
พอพอ
เสียไปที่
เบอร์สี่เบอร์สี่
กำหนดเวลาแล้วที่
สั่งเนาะกำหนดเวลาเด้อคนละหนึ่งนาที
พี่ก้อนทำไมทำไมต้องหมุนโตสิ
เออมึงโต
เบอร์สามเด้อพี่น้องเด้อเบอร์สามเด้อ
อย่าพาโหวตเด้อทุกคน
บ่ฟ้าวเด้อโซ่โตตอนนี้ให้แนะนำตัว
ประกาศวัดเลยจะเป็น
โอ้ยตัวหล่ออยู่เอาเอา
บ่คือเนาะเบอร์สี่เด้อทุกคนเด้อ
หาเงินแต่งเมียพุ่นนี่
โอเค
เบอร์เนี่ยเบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่เดี๋ยวขออยู่ทวนใหม่เด้อเอาไปเบอร์ห้าไป เบอร์ห้าเบอร์ห้า
นี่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 
สวัสดีนะทุกคนฝากเบอร์หายเด้อพี่น้อง
สิบเบอร์ห้า
แต่เรามีแต่เบอร์
หมุนโตได้หมุนโตได้
อยากนอนเลย
เอว
หกหกหก
เบอร์ห้าไปแล้วเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกเนาะ
สวัสดีทุกคนฝากตัวฝากเพื่อนเด้อทุกคนเบอร์หกเนาะ ฝากทุกคน โหวตเบอร์หกเด้อทุกคนเด้อเอาตัวก็ออกเรียกออกงานเนาะเท่าไหร่ออกเรื่องของพ่อใส่เอาเงินรางวัลนะทุกคนเนาะเพื่อเรียกชีพต่อหน้าไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วผมใส่ต้นเลยไหม
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ว้าวว้าวให้คนทั้งเว้นน่ะเนี่ยเบอร์ยังเนี่ย เบอร์เจ็ดหาเงินไปซื้อข้าวนะมันนี่หมุนโตหมุนโตเนี่ยเอาเบอร์เจ็ดเด้อ
โอ้ยเป็นบ่
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเอา จื้อไว้ จื้อไว้จื้อไว้เบอร์แปดเบอร์แปดมาเบอร์แปด
โอ้
สบายดีสบายดีฝากเบอร์แปด
เบอร์แปด
หาเงินไปรัดแขว
โอ้ยแว่นราคาแพงนะนี่
สายตาสั่นสายตาสั่น
เบอร์แปด
เออ เอฟ ซี สี่หมื่นคน
มามาอย่าพาโหวตอย่าพาโหวตเบอร์เก้าเบอร์เก้าออกมาโซ่ตัวก่อน
โอ้ย
ออกมา
มีเบอร์เก้า
มา
เบอร์เก้าบ่มีเบอร์เก้าเบอร์เก้า
หมดเวลา
ยัง อากอยอากอยอากอยเออเบอร์เก้า อ่าสบายดี เอฟ ซี พ่อก็บอกกระเบอร์ในไอเอ่ยเข้าสิกินกับบ่มี
อย่าพาโหวตเด้อ
หมดเวลาหมดเวลา
เอ้ยมื้อนี้เขาขอเงินไปปั่นสล็อตแน่
เบอร์ไหนก็บอกไปเด้อ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าอากอยเด้อเบอร์เก้าอากอย
เบอร์สิบเบอร์สิบ
ยังยังยังหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาหมดเวลาเลย
บ่เบอร์
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเว้ย
เบอร์สิบเบอร์สิบ
เบอร์สิบ
ต่อเบอร์สิบ
สบายดี Khamseng มาหน้าเด้อเบอร์สิบเบอร์สิบ
หมดเวลาหมดเวลา
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
พอแล้ว เอาหมดเวลาแล้ว
ยืนเรียงกันดีๆเด้อ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
มาเจียงทุกอย่างได้ปูนี่มาเจียงเด้อ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนบอกดิ
เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
หาเงินเล่นสล็อตมา
หาเงินไปสล็อต
ไอ้ยา
โกงมึงโกง
สิบสอง
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
จะส่งหลายนะ
เออคนอยากนอนนะเนี่ย
สิบสอง
สบายดีป้า
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
สบายดีป้าดูขอเงินดินบุญลงไฟในเด้อ
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบอร์สิบสอง
สิบสอง สิบสามสิบสามมา
เฮ้ยเบอร์สิบสองคือว่าของเงินดินลงไฟ
สิบสาม
เขียนไหมเขียนไหม
เอาต้นบังไฟเฮ้ยต้นบังไฟก็มาเฮ้ย
สิบสามพี่น้อง
สิบสามเออเอา
ซื้อยังไง
เอคนเดียว
สิบสี่
สิบสี่อยู่นี่
สิบสี่เอามาสิบสี่
มาพอ
ไม่ได้เอาลูกได้ไม่ได้
พี่น้อง
ตายแล้วมีลูกนะ
เฮ้ยกูเอานะเว้ยเอาลูก
หมายเลขหมายเลขเลยหมายเลขหมายเลขที่ยังเบอร์สิบสี่เด้อ
เออเอา
ไปไปนอนกระสัน
หมายเลขสิบห้า
สามสามสิบห้ามาคนสุดท้าย
คนสุดท้าย คำลารับละคร
อยากได้ค่ะน้ำมันเมื่อกระบาด
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา หมดเวลาไปไปไป
ยืนเลี้ยงยืนเลี้ยงยืนเลี้ยงหมดเลยนะ
แล้ว เดี๋ยวจะบอกนะ
ยืนเลี้ยงยืนเลี้ยง
พอแล้ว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 
กันเพียงกัน
ยืนเลี้ยงกันให้มันเห็นหน้าจอได้
เริ่มนับได้เริ่มนับ
หมายเลขสอง
เด้อสิทบทวนใหม่เด้อทุกคนเด้อ สิทบทวนใหม่ยืนเลี้ยงให้มันเห็นมาเด้อ
ผมไม่ผ่านแล้วข่อย
เฮ้ยมึงอย่าโกงได้เป็นกรรมการ
บ่สิเอิญมาเด้อเนาะอ่า เบอร์เจ็ดมักเบอร์เจ็ดนี่บ่าวหำน้อย
เออข่อย
เบอร์สิบเอ็ดบ่าวเจีย
เบอร์สองข่อย
เบอร์สองบ่าวน้อยเบอร์เก้าบ่าวก้อยเบอร์สามคำสี่
ไปไปไป
มิดนี่ละ
ไปก่อนก่อน
เบอร์สิบเอาใหม่เด้อทุกคนเด้ออย่าพาโหวตอย่าพาโหวตเด้อ เบอร์เจ็ดคำน้อยเบอร์สิบเอ็ดคำสีเบอร์สอง
เฮ้ยเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเฮ้ยเบอร์เก้าดิ
หยุดก่อนเออเออเออจะว่าเฮ้ย
อ่านชื่อ
เออเอาไป อย่าพาโหวตอย่าพาโหวต
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดคำน้อยสิบเอ็ดอาเบอร์เจียเบอร์สองเบอร์สองเบอร์น้อย เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
เจ็ดเลยซะ
เบอร์เจ็ดชนะเลิศแล้ว
เจ็ดเบิร์ด
โอ้ย
เจ็ดหลายเด้อ
เบอร์เจ็ด
เจ็ดหลายเด้อเจ็ดหลายเด้อเว้ยเจ็ดหลายเด้อ
อ่านชื่อมาเลย เวลานี้กูต้องได้วันนี้ เอาเลยเงียบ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  ไปมาเงียบไปเงิน
เจ็ดหลาย
มีแต่เบอร์เจ็ดตายแล้ว
ไปเงียบไปเงินเลย
มีแล้วไม่
อ่านไม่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 
เบอร์เลย
Listen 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 to me listen to me เอาแต่หัวขึ้นมาเลยเนาะอ่านสิบสามเบาเอสิบสองเบากลเบอร์หกเบาโตสิบสี่สาวเดือนสิบห้าคำหลาเบอร์แปดเบาซุกเบอร์สี่เบาโยเบอร์ห้าเบาซิดเบอร์สิบคำหลาเบอร์สามคำสีเบอร์เก้าออยเบอร์สองอ่าเบาน้อยเบอร์สิบเอ็ดเบาเจียเบอร์เจ็ดเบาหำน้อยเอา
เอาเบอร์สิบเด้
เริ่ม
เบอร์สาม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 เด้อ
เบอร์สองเด้อ
โอ้ยฟังไปได้แล้ว
ขอทางใจเย็น ขอทางใจเย็น
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด เบอร์สาม
เบอร์
ก้อยเบอร์เก้า
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สอง
เจ็ดเบอร์ยัง
รหัสโทรศัพท์
เอาเงินมาเลยเอาเงินมันพอพอ
เบอร์สอง ว่าบอกทำอะไรไปกินแล้วกูบอกแล้ว
มันได้ชนะเลิศ
เบอร์สามกูมีเลย โอ้ยตายแล้วนี่
มีเลยนะ ในใจกับสีเบอร์อย่าง
เบอร์สอง
บ่มีเลยมีแต่เบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้าเบอร์สิบห้าเจ็ดเก้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้า
สิบห้ามาอยู่
เบอร์สิบเด้อเบอร์สิบเด้อ
มาเป็นคนนักเอกนะ
เบอร์สองเนาะ
มีแต่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดสิบห้ากับเก้า
ได้เบอร์สองกัน
และเวลาต่อจากนี้เนาะเขาขออาหับประกันคนที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เบอร์เจ็ด
โอ้ยให้นอกไปแล้ว
อุ้ยไอ้ที่โหด รางวัลที่หนึ่งได้แก่ อ่า ได้แก่ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ เจ็ดหลายเจ็ดหลายเลย เจ็ดหลาย เจ็ดหลาย รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งได้แล้ว บอกหน่อยบ้านนา
เสียเขาแล้ว เสียเขาแล้ว
เดี๋ยวเงินรางวัลเนาะ เขาโหวตเขาโหวต
สนใจมาสนใจ
เขาโหวตไหน เดี๋ยวมีที่สอง
มีที่สองมีที่สอง ที่มาที่มาที่มา
เดี๋ยวประกาศแล้ว เบอร์เจ็ดไหน
เบอร์สามผมไม่เลย
เฮ้ยเบอร์เก้ากูก็บอกได้ลาย จะพาประกาศให้หนึ่ง
เฮ้ยเบอร์สามมาเลย
ผลโหวตเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ย
ที่มาที่มาที่มา
ยังยังยังกินนะ คำน้อยกินขาเนาะอ่าเขาจะสิให้อา
รางวัลชดเชยรางวัล
รางวัลที่หนึ่งเนาะออกมาหับรางวัล
ไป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 
ไอ้ลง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 ไป
เดี๋ยวเจ้าแสนหนึ่งเบิกไปแล้วแสนหนึ่ง
คนเต็งของหลังเท่าไหร่
ให้มันตื่นไหมให้มันตื่นไหม
มีการปล่อยแล้วขอบใจเลยคนโหวตให้เอา
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเฮ้ย
ไอ้น้องเขา
เขาก็บอกให้น้องเขา
เอามาเอาเลยอยู่เลยเอา
ให้มันเก่าได้เห็น
เบอร์โค้งไหน
แมนแมนแมน
มึงบอกเอ็มซีบอกน้องมึงเบอร์เก้า
ขนาดที่สอง
ขอบใจขอบใจเอฟซีเขาโหวตให้เนาะได้หับได้ได้
ซีเด้อคิว
เอาคืนนี้นี่คือพี่ของก่อน
ว่าแล้วใส่วิก
แม่น้องแม่นี่เนาะ
อาชีพที่แท้จริง
ผมขอบใจหลายเด้อ
เอาเอาบอกรางวัลเนาะเดี๋ยว
อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เหมาะสม
พูดเลยจะได้เบอร์เจ็ดนี่
มอมอ
มอบเลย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 
มอบมอบ
มอบเลยเป็น
เจ็ดแล้วเอาให้เจ็ด
เฮ้ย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 บ่ได้
ท่วงเลยมาท่วง
พวกนี้ไง เล่นลงได้บ่
บ่ได้อะ มีคนโหวตได้เบิ่งที่มันคือมึงก็เบิ่งที่มึงก็เบิ่งสภาพเบิ่งเอา
ก้อยที่สามอยู่
โอ้โหพาพันคนไหน
มึงเบิ่งมันเบิ่งให้มันกินขาดเอา มอบรางวัลเนาะ มอบรางวัลนะทุกคนเนาะหักไปแล้วเอา เอาหุ้นกับแพ้ก็มีแต่ไปแบ่งกันเลยเนาะ อะไรเบิ่งที่สภาพมันแสนหนึ่งต่อเรือ จบเกม
คนพอแล้วเขาได้ที่หนึ่งแล้วโหวตก็ได้
คอยเบอร์สอง
เล่นต่อลายเลยนับมึงโอ้ย
อีต้นเขาเนี้ยนี่ก็ชอบเขาว่า
แต่ทำไมคุณเรียนเลยเฟสแต่เขามันจะกินขาดอะไร
มา เอาเพิ่งมาเลยเพิ่งมาเลย
อ่านดอกคนสามเถื่อ
อ่านแต่เหล็กเจ็ดจบแล้วทุกคนนะพ้นบททำน้อยชนะเห็นแล้วบอกน้อยนะ กู
กลับมาเลย
ไปใช้
กลับก่อนกลับก่อน
ไปเงินล้านหนึ่ง
ไปไปกลับก่อนไป
ยังมีเบียร์อยู่เบียร์เด้
ถือว่าเป็นงานแข่งขัน
ไปไปกลับกลับ
ชิงรางวัลหนึ่งล้านกีบเนาะแต่งตัวเป็นขอทานมางานวันเกิดบิ๊กใหญ่สีหราชเนาะ มีการโหวตจาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งผู้ใดที่หนึ่งก็คือ อ่าบ่าวหอมหน่อยเนาะน้องของบิ๊กใหญ่นั่นเองพี่น้อง ส่วน Khamseng ก็บ่ได้
บ่มีเลยคะแนน
คุณชวนกับบักโก้ยโก้ยก็บ่ได้คุณชวนกับเบา น้อยเล็กเลี้ยงงัวก็บ่ได้คำซีก็บ่ได้ ถือว่าบ่มีรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สามที่สองที่สามบ่มีเนาะมีแต่รางวัลที่หนึ่งพี่น้องหนึ่งล้านกีบ ก็ถือว่า กูกูกู น้องรัดเป็นมือกล่องให้
ม่วนเดียวเด้อบัดเมื่อ
เจ้าม่วนน่ะคอยจะเบิ่งคอยทุ่มเทสำได้จะคิดเบิ่งนี่ก็สิหาเงินให้เมีย หาเงินให้เมียนี่ หาเงินให้เมียทุ่มเทสำได้จะเบิ่ง เอาผ้าเช็ดตีนมานุ่งเบิ่งน้อง น้องรัดเอาผ้าน้องผ้าเช็ดตีนอยู่ห้องนั่นแหละ น้องรัดอ่า
สิบ่ได้ซื้อผ้าเช็ดตีนทำไมอีก
เอาตัวนี้เลย
เป็นเซตได้นี่
เอาตัวนี้เลยเอาไปเอากลับไปเช็ดคือเก่าอยู่ห้องเนาะ
เป็นเซตแล้วนี่
ฮะ ใช่เลย
มีแต่หาเบิ่งบรรยากาศในงานพี่น้อง ว่ามันสิจบแนวไหน
ขี่มาพี่เด้อ
สองชั่วโมง
ว่าคนดูเจ๊หน่อย
เสือขี่มามาเก็บเอา
เจ็ดร้อย
บอกไปนุ่มดี
คนเมืองลายลายสบายดีเด้อ
สำหรับปีหน้าหาละนั่งจิบป้อ
เอาไปมาได้ไปได้หอยบอกมันนะหอยบอกอันนี้มันด่ากูไปไกลๆตีนตัวมัน บอกเอาไปไกลๆตีนนะบอกเอาไป
โอ้ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวเอิด
เดี๋ยวนี้นะ
บอกกันใหญ่กันจัง
เอิญหน้าพี่เพิ่งเอิญหน้าพี่เอิญน้องก็พี่
บอกแล้ว
เดี๋ยวเอิญไม่ออกมา
เอาสิเดียว
หยุดโหวตหยุดโหวตนะทุกคนนะอ้าวสังสรรค์กินเบียร์ก่อนเดี๋ยวทีเอาเดี๋ยวก่อนนะ
น้องนายกะน้องนายบริการห่วมนะบริการห่วมเนาะ
เสือไม่เท่าซื้อแท่นนะเด้อมาเฮ้ย
เสือไม่เท่า เบิ่งทุ่มเทอย่าเบิ่งหาเงินให้เมีย
โซลาเซลไปแล้ว
บ่ได้ได้บ่มีเลขสิบเลย
มันบ่อ่าน
มันบ่อ่านบ่อ่านเลขสิบเฮ้ยอ่านแต่เลขเจ็ดสองสามเถื่อ ไป ลาพาจากพี่น้องบ๊ายบายสบายดีบ๊ายบาย